สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ก็มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมา พาอาจารย์ทุกท่านมาดูวิธีส่งนกของผมนะครับ เจ้าคำไหลนะครับ ย้ายค่ายที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปอยู่ที่ชัยภูมินะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ทุกท่านชม วิธีส่งนกของผมนะครับ ก็ อาจารย์ท่านใดที่ ชื่นชอบ ตัวไหนนะครับ ก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะ ลงแบ่งเรื่อยๆนะครับ อาจารย์ท่านใดเห็นแล้วโอ้เข้าตาหรือว่า ชอบนะครับ ก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ราคาก็ ต่อรองกันได้นะครับ ไม่ได้ตั้งราคาขาดตัวนะครับ ตามความสามารถนกนะครับ ถ้าเป็นนกต่อแล้วก็จะอัปเดต ราคาขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเป็นนกผึกนะครับ นกผึกเนี่ยก็คือนกที่เข้าพเนียดแล้วนะครับ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ว่ากันไปตามคลิปนะครับ ผมก็จะ ลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นนกพร้อมผึกเนี่ยก็คือ ยังไม่เคยเข้าพเนียดนะครับ ผมก็มีหลากหลาย นกนะครับ มีทั้งนกใหม่นะครับ นกพร้อมผึกนะครับ มีทั้งนกต่อนะครับแล้วก็นกผึกแล้วนะครับ มีทั้งสายป่าแล้วก็สายบะเดนะครับ นี่นะครับเรียกอยู่นี้ก็เป็นสายป่านะครับ สายเมืองนี่นะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ได้ประมาณ 2 วันนะครับ นกก็อายุกรงก็ 7-8 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าเพิ่งย้ายมาเนาะ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็จะลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิขยายสาย 2ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องวุฒิเขาใหญ่สาย 2นะครับผม ก็จะลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะได้ จับเจ้าคำไหลเข้ากล่องแล้วนะครับผม ตัวฝากของอาจารย์ทางชัยภูมินะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ อยู่ในกล่องแล้วนะครับ เหลือแต่เจ้าคำไหลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจับ เจ้าคำไหลเข้ากล่องก่อนนะครับ พอดีรถเขาโทรมาบอกแล้วนะครับผม คำไหลมา ไปอยู่ชัยภูมินะคำไหลนะ ไปคูณเพิ่นเด้อคำไหลเด้อ ไปหมานๆเด้อ โอเคโอเค นี่นะครับ เจ้าคำไหลนะครับ หาง กุ้มหมดแล้วครับหางหักหมดแล้วครับเข้าพะเนียดนะครับ นี่นะครับ ตรงปกนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่กล่องก่อนนะครับผม นี่ครับเตรียมไว้แล้วครับ อันนี้ใส่ไปแล้วครับเป็นของฝากนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าคำไหลนะครับผมใส่น้ำใส่สำลีไปแล้วครับ เราจะใส่อาหารทีหลังนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเอาอาหารมาใส่ก่อนดีกว่าเพราะว่า ถ้าได้ใส่นกเข้าไปแล้วมันจะได้ ไม่ได้ไขแล้วนะครับ <laughs> ลืมใส่อาหารครับ แม่นจังเลย โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้เนาะ ใส่เจ้าคำไหลก่อนนะครับ คำไหลไป คำไปคูณเพิ่นเด้อคำไหลเด้อไป เป็นนมชัยภูมินะไปมันๆเพิ่นเด้อ ไปไป ไป ไปไป เอาไปแล้วนะครับ ใส่อาหารก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ เจ้าคำไหลเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นของฝากนะครับ อาจารย์ครับ นี่เจ้าคำไหลครับผม เดี๋ยวรถขึ้นรถเดี๋ยวถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านชมอีกทีหนึ่งนะครับ เดินทางเลยเด้อครับ อาจารย์ทั้งชัยภูมิรอดับไรเลยครับ <laughs> โอเคครับ